สมชายถือคักๆว่ะมีมีถือไอ้ สิบหกใบ สองเก่ามันบอกว่า
ถ้าบ่มีเงินถ้ามีเงินไอ้ถ้าเขามีเงินคือไอ้นั่นที่ข่อยก็ถือลอตเตอรี่หลายอยู่
ปกติเจ้าเรียนนักเนาะ
เพราะว่าข่อยเออเออข่อยลอตเตอรี่
ฟัน กาฟันทุ่งมาสองเก่านี่เนาะ
ปกติข่อยสิซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อสามห้า
เพราะว่า
ห้าสามข่อยก็สิกลับนำมึงสินะ
เพราะว่าเจ้าต้องไปกับ
เออ แม่นงวด
งวดนี้เจ้าเรียนหน่อย
งวดนี้ข่อยเรียนใหม่เพราะว่าไอ้งานข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดข่อย
ค่ะ
อืม
เลยถอยลง
จังว่าลูกเปิดเทอมพร้อม
อืม
ค่าใส่ใจเนาะสมชายเนาะมันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสม
ยังใครอยู่ยังเหลือใส่อยู่งวดก่อนบ่เหลืองวดนี้เหลืออยู่
เอาบอก
งวดก่อนบ่ยังจักบาท
<laughs> ดีใจนะ
<laughs> งวดนี้เหลืออยู่
ผู้ใดมีคนมีคนเคยเว้าอยู่กันงวดนี้สมชายเขาว่าสิอัน เอ่อ เอาให้เพิ่นอยู่เนาะก็บ่รู้ว่ามีไผเขาแหน่คันผู้ใดเบิ่งคลิปกะ คันว่าอยากแบ่งปันมาให้เพิ่นกะ ทักทายแอดมินมาเด้อค่ะเดี๋ยวสิ นั่นให้เพิ่น เดี๋ยวสิบอกเพิ่น เอาเลขที่บัญชีลงน้ำก็ได้เด้อสมชายเพราะว่าเธอมีคนถือกันเขาโอนเขาโหลดนะ แต่ว่าคิดว่าสิมีคนถืออยู่เด้ คอยคิดว่า
มันมีอยู่มีมีเจอันนึงเพิ่นตามข่อยตลอดข่อยเบิ่งเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่เพิ่นสิถือบ่ถือข่อยก็บ่รู้เพราะว่าข่อยเห็นเพิ่นตามข่อยตลอดอยู่
อืม ค่ะ อันนี้ งวดที่แล้วงวดงวดที่แล้วเนาะย้ำอันว่าให้ฟังอีกก่อนงวดที่แล้ว
นี่คำนวณมาแล้ว
อืม
สมชายเพิ่นกับวงไว้คักเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวจังเบิ่งใบย้อนหลังมา อันนี้ให้เขียนไว้ก่อน ใครอยู่ดอกเจ็ดมามันมันมันบ่ถือตัวเต็งคือบ่หัน
แต่ว่าเจ็ดกับเก่าแล้วเนาะทางยางกันนะเขาคัก
อันนี้บ่ทันได้จับคู่ให้ปานใดดอกวะ เขียนให้คร่าวๆซื่อๆว่าเออมันเป่านะ
เอาแบบ เอาแนวทางก่อนนั่นบ่เอาให้ท่านผู้ชมเป็น
เอาแนวทางไปก่อน
แนวทางไว้ก่อนแต่ว่า กระจังสิแบบ
จับเองก็สิพอจับได้อยู่หรอวะ
ใกล้ๆมือจังมาสิสรุป
<laughs> เฮ็ดดูล่ะ
อ๋อสมชายประจับคู่ไหมันบ่มื้อนี้
ให้เพิ่นจับให้นะจังแน่นอน
ว่าสิให้เพิ่นเออ ให้คร่าวๆไว้ซื่อ
มื้อนี้เพิ่นสิให้เฮาคร่าวๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองจับคู่เบิ่ง
จังเอาอีกมือหลังมือนี้มันคำนะ
ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิมาหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นต้องคิดคักๆซะก่อนเด้จังสิให้ เนาะสมชาย
อืม
เอาแบ่งเครื่องบนล่าง ขีดคันอย่างดี
ทวนก่อนแม่นบ่
อื ม แบ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งสมุดอีกทีหนึงก่อนว่าเพิ่นเขียนถูกต้องบ่เนาะค่ะเนาะ
นี่จังแจ้ง
เออก็ลืมเปิดไฟเนาะวังหันเฮา นะคะท่านผู้ชม เป็นจังได เมื่อนี้ให้ซ้ำนี่สกอนบ่สมชาย
ให้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้จังจับคู่จับคู่กับพ่อที่จับกันรู้เรื่องอยู่แล้วว่ามันไปหลายรอบแล้วเนาะ
เอาเนี่ยโอ้ค่ะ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  ค่ะ
<laughs> ให้ไปหลายรอบแล้ว
คืองวดที่แล้วนี่อันอัน
เมื่องวดที่แล้ว
ค่ะ
นี่งวดที่แล้วที่ให้ไว้เนาะ มันมันก็เข่าอยู่แต่มันหลุด มันหลุดลงข้างล่าง
ลดลงข้างล่าง
รู้สึกว่าภาคนี้มันจะดิ้นดิ้นดีแต่นาย
ค่ะ ค่ะ
สูตรที่เขาว่าดิ้นตัวนี้ก็ยังดิ้นคือเก่าก็ขึ้นมาบนเห็นไหม
คักเนาะอันนี้เนาะ
อืม
สองปองวะ
เขาบอกสองปองนี่มันเรียกวิ่งหามาจับใส่มันหลด
อันนี้เป็นงวดที่แล้วได้ท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งนี่
อืมบอกเขาบอกว่าเจ็ดมันมาร้อนมันก็ร้อนข่อยอีดี
ค่ะ
อืม
ถ้าแม่น ข่อยก็ซื้อไว้อยู่ได้เจ็ดสี่
ครับ
อืม
ข่อยยังข่อยยังบ่ถิ่มมันเด้
ตีมันมาสองตัว
ค่ะ
แต่มันโมเมนต์หนึ่งซื่อๆ
เนาะ
ค่ะ
อืม
อืมข่อยยังข่อยยังบ่ถิ่มข่อยบ่ได้ถิ่มได้เจ็ดสี่ข่อยยังซื้ออยู่เด้
อื
อืม
มค่ะ
เลขในในในม้วนนี่ข่อยซื้อหมด แปดสิบบาทก็เหลืออยู่ใส่อยู่ประมาณจักพันนี่แหละ <laughs> ถ้าแม่นเก้าสองก็จะได้จักสองอยู่ดอก
<laughs>
ถ้าแม่นออกข้างบนได้ยังหาร้อยอยู่
ค่ะ อืม
อืม นี่ละงวดนี่ละงวดงวดสีมาเนี่ยเพราะท่านได้จับคู่ให้
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะฝ่ายฝากเบิ่งท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้อค่ะเมื่อนี้สมชายเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เด้เพิ่นสิให้มาแบบนี้เด้อนี่ให้เบิ่งคักๆเอาเด้อนี่
อืม
ให้มาแบบนี้แล้วก็ให้มาแบบนี้ นี่ล่าง เดี๋ยวเพิ่นสิให้เอาเปิดมาอีกหน้าหนึ่งดูบาทนี่
อืม
นี่เมื่อนี้ให้ซ้ำนี่ซะก่อนว่าซั่น
เอาซ้ำนี่ซะก่อน
มันมืดมันคำเพิ่นว่าแต่ว่าให้แนวทางไว้ก่อน
สรุปแล้วเพิ่นสิเที่ยวมานี่บ่
เบิ้งทางเที่ยว
นี่โอ้ยเอาเที่ยวเที่ยวเที่ยวเอาทางเที่ยวดู
อ่าอ่าอ่าเพิ่นสิเที่ยวเอาทางเที่ยวก่อน
ทางเที่ยวบน
เพิ่นเฮ็ดทางเที่ยวให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะทางเที่ยวอันนี้มาดู
โอ้มีห้ามีแปดมีหก
มีที่ป้องนี่แหละ แต่ในใจมีอยู่ตัวนึงแล้วแต่หักถารอเบิ่งอีกจังหน่อยก่อน
ตัวพุ่นเด้
ตัวพุ่นนี่ ยังบ่ระบุปานใดแต่ก็มันยังมักงวดนี่ก็มักหก
ค่ะ
โอ้หก มี
มักหก
อันสงสัยอยู่ว่าเป็นอย่างคือเอ็ดแต่ทางเที่ยวบนล่างบ่มีทางเที่ยวบ่เฮาจังได
หกมาสอง
มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันดิ้นได้ที่เขาบอกมันไหม
มันมันบ่
อืม
เออ
บ่มั่นใจคือข้างบนบ่ก็เลยเฮ็ดจังซี่บ่
แมน แมน
โอ
สูตรสูตรตัว้ตัวที่จับใส่รางไอ้ตัวเนี้ยมันดิ้นได้
โอ
มันดิ้น้ได้มันก็เลยบ่มั่นใจ
มัน มันบ่นิ่งบ่นิ่ง
มันมันมันบ่นิ่ง
โอ้
เป็นบ่มันโดดมาบางหันได้เจ็ดแมันบ่
ค่ะ
เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย มันดิ้นได้งวดก้อนนี่ก็แม่นแมันบ่งวดงวดก้อนนี่ก็ไปคือกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดก้อนนี่ก็ได้หยัง
อืม
เนี่ยงวดก้อนเนี่ยที่มันออกอย่างว่าตอนว่าบ่แม่นบ่แม่น
ค่ะ
อีกของงวดหนึ่ง เนี่ย ที่มันออกอย่างแปดบอก แปด อีหยังวะแปดอยู่หลักร้อยเห็นไหม
ค่ะ
นี่เนี่ยมันก็ดิ้นได้คือกัน
แปดหกหนึ่งบ่
อืมแปดหกหนึ่งเนี่ยมันดิ้นสูตรตัวนี้มันดิ้นได้เลยนะ
จ้ะ ค่ะ
ก็เลยบออันนั้นมันบันไหนข้างล่างกัน
บนเน้นคักคือบน
อืมบนคือว่ามันอยู่ของมันน่ะนะแต่มันรู้สึกก็พักนี่รู้สึกมันจะ อยาก <laughs> อยากกระซับกระส่ายจังหน่อย
<laughs>
<laughs> ว่าล่างว่าบนชูมือแต่เขาของกันไปตลอด บ่บ่ยอมพลาดเพราะว่าจะอืม
แต่แมนว่าถ้าแมนว่าโตที่หายมาโตอันตัวนี้ล่ะ เอาให้ถามแค่อันเดียวซะเมื่อนี้ว่าตัววิ่งเอาตัววิ่งให้จักตัวเนี่ย
ตัววิ่งก็ตัว
ตื้มตื้มให้นะ ตัววิ่งอ่ะ เอาตัววิ่งเนี่ย เด็ดเด็ดลงไปจักหน่อย
นี่อยู่ปองเดียวนี่แหละ
นี่ปองเดียวปองเก่า
เด่นสุดเลย
อืม
ถ้าใครจะวิ่งเล่นวิ่งตัวนี้เลยใช่ไหม โอ้ท่านผู้ชมนะคะ
แต่มีอยู่สองตัวนี่แหละที่ปองมันเที่ยว
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเด่นอันนี้เป็นตัวร่องบ่
แม่น ตั้งแต่ หกสี่มานี่เที่ยวปองนี่จักเที่ยวมาเดี๋ยวก็ที่เฮ็ดสถิติให้คอยว่าจะมีไปได้หรอกนะ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปีหกสี่มาเลยเที่ยวปองนี่เขาว่ามัน
ค่ะ
หลายอยู่
อืม
แสดงว่าถ้าจับคู่กับเป็น หกห้าหกแปดห้าแปดแม่นบ่
งวดที่แล้วเห็นอยู่ว่ามันออกสองเก้า
ถือว่านี่
<laughs> น้องสมชายเนาะโอ้ยออกตรงอีหลีแม่
แม่นว่าจะว่า ถ้าว่าเขาปองเที่ยวมัน
เออ ห่วย
มันเคยเที่ยว
โอ้ยให้เที่ยวอีกหน่อยเด้อพระพยาค่ะ
อืม
<laughs> งวดนี้ให้ปองนี่เที่ยวอีกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ปองเที่ยวมัน
แสดงว่าเป็นห้าหกห้าแปดก็ได้
อืม
ค่ะ
วันนี้ได้อาจจะมีแปดก็ได้ได้งวดนี้แปดมัน
ได้ตัวเนาะ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดพูดแล้ว
ครับ
งวดนี้อาจจะมีหกกับแปด
ห้าหกห้าเจ็ด
อืม เจ็ดผู้มาบ่
ห้าแปด
เจ็ดนี่ก็ว่าอยู่ไอ้อีน้อยๆมันบอกถือเนาะมันบึงมันบอกถือหลายงวดงวดงวดเมื่อกี้มันบอกเก่าหนึ่ง
งวดนี้ ผู้ใด เอาเล็กน้อยบ่
เออผมผมก็ไปบอกหวยเขาเจ้าอยู่หันแหละปัจที่นี่
เพิ่นมาจะได
เขาว่าเขาให้เพื่อนในเนี่ยก่อนนำหนึ่งสอง
ค่ะ
คนบอกเก่าหนึ่งระว่างเด้อเด็กน้อยอันคนเด้อผีบอก
อืม
อ๋อ
คนคนบอกคืนผมเลยวางสิแม่เพิ่นก็เสื้อผมมันก็ถึกชาวบ้าน
พี่บอกหนคนบอกขึ้น โอ้เพิ่นบอกว่าเก่าหนึ่ง
เก่าหนึ่ง
เล็กน้อยบอก
เด็กน้อยบอกเก่าหนึ่งงวดก่อน
เคยบอกจักเทือแล้วเคยบอก
ถูกหลายงวดแล้ว
ฮะ เคยบอกหลายงวดแล้ว
บอกหลายงวดแล้ว
เล็กน้อยนี่นะ
อืม
โอ
งวดก่อนเนี่ยไอ้ผู้ที่
้
อันนั้นนั่นเพิ่นก็ถือกน้ำ งวดนี้
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นเสื้อเลขผมเพิ่นเลยมาซื้อเลขผม
อื
เพราะว่า
ม
ผมว่าเด็กน้อยมันเป็นคนเนาะว่ามันผีเนาะเพิ่นเลยบอกว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นว่าขึ้นเด้อแต้มหนึ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้น้ำเศร้าบาทนั่นแหละ
อืมผีบอกหนคนบอกขึ้น
อืม
งวดนี้คนสิบอกอยู่บ่ฮะถามเบิ่งหน่อยเด้อ
เขาบอกชูงวดแต่หากไอ้มันแล้วแต่ไอ้ คนที่ไอ้เพื่อนสนิทนี่หยังสิเมื่อจังบอกกันไหมไอ้ไอ้เด็กน้อยคนนั้น
โอ้ เจ้าก็สิบ่ได้มาอยู่บ่งวดนี้คันว่ามาเว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานนะเขาเจ้าก็ถามอยู่ดีเนาะเขาเจ้าก็ถามแต่หวยผมนะบันบึงเดี๋ยวนี้เริ่มดังแล้วบันบึง
เออ เอาจ้ะ เขารู้จักเจ้าเบิด
อืม
ประเทศแล้ว
มันเข้าไปบันบึงก็ทาหวยส้มไส้ทาหวยส้มไส้
เออเอาเบิดเอาอันนั้นมาลงเนี่ย เอาเลขที่บัญชีลงเนี่ยเขาเจ้าจะไม่ได้ถามเจ๊ตังเธอมีคนโชคดีกะ ให้เขาอันนั้นเลยเห็นไหม ค่ะเอาท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่โชคดีมีโชคลาภก็มีคนถามมาแล้วค่ะเนาะ เลขที่บัญชีเอ่อของสมชายนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะคะธนาคารธกส สมชายพิยโสบอก
พี่ยาโย
โอ้พิยพิยโย
พิยะโย
อ่านผิดท่านผู้ชม
คอยเข้าไปอันนั้นผู้เจ้าหลายรอบแล้วแต่มันเป็นชื่อน้องสาวพี่ยาโยคือกัน
ค่ะค่ะ
<laughs> เที่ยวมันออกหนึ่งสี่คอยก็เข้าไปบอกแล้วหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดคอยบอกอยู่
ค่ะ
เอาให้สมชายจับคู่ให้จับคู่เพื่อนเป็นแนวทางอันนั้น ก่อนมากกันละ
โอ้เพิ่นสิจับให้จักคู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะ
หกสี่
มันขึ้นคอยฝัน เห็น
สี่หกฟันประกอบพอ
ฟันยังล่ะมั้ย
คอยฝันเห็นไอ้ มียิ่งมีลูกคนมาหมักนะมียิ่งคอยตีไปสี่เล็กน้อยคอยสิตีเป็นหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คอยเลยคอยมักเคยมักสี่นะ
อืม
งวดก่อนเขาบอกว่าเขาฝันจับขี่มันบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นได้ทั้งไง เงินเดือนได้ทั้ง
แมน
เงินเลข
สองเด้งเลยเจ้า
แต่งวดเนี่ยยังไม่ทันได้หู ลองว่ามันฝันมันหวยออกแล้วมันฝันลักษณะนี้มันก็จากกันนั้นอยู่
ฟันมาจากไหนฟันมาจากไหน
เป็นจังไดคือบ่
ฝันเขามามา มากกันนะคนมีลูกเขามามากกันนะ
อ๋อ
โอ
แต่เขาว่างว้ดงวดนี้มันต้องมีซีนะ
ครับ
ผู้หญิง
เออไม่ยิ่งเล็กหน่อยเออไม่ยิ่งน้ำซีเล็กหน่อย
ผู้หญิงน้ำสี่ หนึ่ง
มีลูกมันต้องเป็นหนึ่ง
แสดงว่าหนึ่งกับสี่อาจจะมา
ผมผม ผมก็คิดว่าอยู่
อันนี้ก็
ถ้าหนึ่งมาอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมาหลักสิบหลักหน่วยรู้เลย
อืม
อาจจะไปหลักร้อยยังบ่หูยังบ่หูยังบ่ได้ฟันธงเพราะว่า
บ่แน่ ค่ะ
ถ้า อีกสักก่อน <laughs> ช่วงนี้พอมีเวลาว่างนะเรื่องงานมากับลูกน้องเรื่อง
ครับครับ
<laughs> งานกับลูกน้องนะ
กลายเป็นแนวทางแล้วก่อนเนาะผู้ใดมักกะคอยไปลงทุนก่อน
เอาเป็นแนวทางไว้ซะก่อนท่านผู้ชม
ปลาแห้งก็มีหลายเลยต่างว่ามีบุรีอยากได้บ่
โอ้นี่เดี๋ยวเว้าเลยเอาเอาเว้าปลาแหงผู้ใดอยากอันเอาทางนี้เลย
ฮะ เอา เอาเอาถุงมาคอมเมนต์นะ
เอามาถุงอยู่ใส่ละถุงปลาแหงมา
ถุง ใส่ถุงไงถุง
นู้นถุง
ผู้ใดอยากอุดหนุนสมชายนี่ มันมีขายให้เขาหลายบ่ล่ะ
หืมีอยู่ประมาณสักเก้าถุงนี่เจ๊ตังก็ไปถุงหนึ่งกับยังอีกสิบเก้าถุง้
ค่ะโอ
อ๋อ
นี่แหละครับถุงละร้อย
โอ
ถุงละหนึ่ง้ร้อยบาท
ถุงละหนึ่งร้อย
ปลาแห้ง
ท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนสมชายนะคะถุงละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่เคยส่งมาแต่เคยส่ง
อ๋อ เอาเหรอยังไม่เคยส่งใช่ไหม
ว่าอันนี้ว่าจีส่งไปน้องสาวขาย ยุงเทพนะแต่แต่แต่ลองโปรโมทลองเบิ่งหามันได้ขาย
อ๋อ ถุงละร้อยค่ะท่านผู้ชม เอาเอานะคะ ท่านผู้ใดอยากอุดหนุนสมชายเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยว
เป็นปลาน้ำจืดปลาธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ
น่าจะบ่เกินหกสิบนี่แหละ
อะไรครับ
อันเนี้ย
ค่าส่ง
ค่าส่งผมมันหนักเกินไปเปล่า
ฮะ
<laughs> ถุงหนึ่ง
มาถึงหรอกมาถึง
ค่าป่าร้อยหนึ่งค่าจัดส่งเออ
เอาค่า ค่าแพ็คค่าหยังอ่ะเด้เขาก็คิดเห็นอยู่บ่เขาส่งอันซองซื่อๆยังสี่สิบห้าสิบเห็นอยู่บ่ซองอันนั้นเอกสารเอา
บอก อืม
อ๋อ
เจ้าคิดดิเขาคิดค่ากล้องค่าหยังเขาเห็นไหม อันที่เขาส่งไอ้วัตถุมงคลไหม
นี่
อันนั้นก็ยัง
นี่ก็บอกเพื่อนว่าถุงละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมไม่รวมค่าจัดส่ง
สี่สิบไม่คือไม่เกินให้ ค่าจัดส่งไม่เกินไอ้หกสิบ อันนี้คือตี
อืมตอนนี้ผมก็บ่หูผมก็บ่เคยส่ง
แต่ว่าขันเข้าไปส่งมันอาจจะหน่อยก็หัน อันต้องให้เขาไปเบิ่งในอันนั้นซะก่อน
แพ็กว่าที่ส่งลงผมนะเอาไปขายกันพอได้อยู่ฮะ
พ่อสื่ออยู่ได้ร้อยหนึ่ง ค่ะพ่อสื่ออยู่ร้อยหนึ่ง นะคะท่านผู้ชม
แค่ถุงละร้อยแต่บ้านเฮาผมก็ขายแปดสิบบาท
ค่ะ เอาผู้ใดอยากอุดหนุนสมชายทักทายมานะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็ตามนี่แหละตามนี่แหละนะคะ เพิ่นให้ตามนี่นะคะสำหรับเดี๋ยวมือหนาจังสิมาหาเพิ่นใหม่มือนี่ค่ำมืดแล้วเนาะคะเนาะ
ไปไปแลกเงินข้าวเดียว
บุญทำไปแลกเงินซะก่อน มาซื้อปลาน้ำสมชายเนาะค่ะท่านผู้ชม